สบายดีทุกคนวันนี้แล้วนาก็ไป สวรรค์ฟาร์มเนาะมีแกะเนาะ แล้วนาก็ยังก็ไปเกลือกระต่าย แครอทเอิ่มมะกล้วยเนาะอาหารนกกระจอกเทศแครอทก็คือ นี่เฮาก็เกลือกระต่ายเนาะแครอทก็คือเอาไปเกลือกระต่ายเนาะนี่ทุกคนมีแต่ตัวงามๆงามๆเนาะอ้าอยากเอาไปเลี้ยงเลี้ยงเบิ่งอยากกันกินโอ้เป็นตะมุตะมิเนาะน่าฮักอีหลีเฮาก็ป้อนมันเนาะมันก็อยากกินกัน ดอกไม้ก็สวยสวยเนาะ อ่ะเฮาก็สิย่างไปเนาะ อันนี้ก็โตจ่อยอีหลีเนาะโตเป็นคนน่ะมันสินุ่มๆเนาะ เบิ่งมันก็ยาเหมือนพี่น้องกันตา ต่อไปเฮาก็สิมาเบิ่งนกกระจอกเทศเนาะอยู่ไสเนาะนี่นกกระจอกเทศเห็นแล้วแล้วเนาะก็ย้ายมันต่อเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกันเด้อ มีแต่ลูดเนาะแล้วน้อยก็บ่ไป แล้วน้อยก็บ่ได้ไปเล่นเนาะเพราะว่ามันฝนตกเนาะ แล้วก็แคะอย่างน้อยแล้วที่นกกระจอกเทศมาแล้วมันก็อยากกินน้ำแป๊กๆขอกินนะครับนี่มัน มันก็ขอเนาะเบิ่ง น่าฮักอีหลีเนาะแต่ว่าส่วนลาน้อยนี่นะบ่ได้เลี้ยงเนาะย้านมันย้านมันตอเบิ่งตัวใหญ่ๆนะนี่ตัวนี้แหละมันย้านย้านนี่อันมนๆนี่นะเนาะ นี่มันก็ย่างมาหาเฮาเลยเนาะ เฮาก็เลาะต่อไปเรื่อยๆเลยก็เบิ่งธรรมชาติไปนำเนาะแล้วก็มีแมวมียูนิคอร์นแล้วก็มีนั่นมีนี่เนาะ ไก่ว่าไก่พันธุ์ติเนาะ ตัวใหญ่แท้ เนาะ เป็นตานี่ทุกคนเห็นกระต่ายวะเมื่อกี้น่ะ นี่ไก่กอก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 นี่แล้วน่ะก็ย่านไก่เนาะอุ้ยอ่ะ อันนี้เป็นตะแพงแท้ยืนนิ่งเนาะตัวเนี้ย ตัวสี กระต่ายกับกินแครอทเป็นอาหารเนาะนี่ กระต่ายก็เป็นแบบนี้แหละอยากกันกินแล้วก็กระโดดไปมาเนาะ เฮาก็เกลืออาหารเกือบสิเบิดเลยเนาะนี่ทุกคนยังเหลือสามสี่ห้าอันเลยโอ้อะเฮาก็สิไปย่างเลาะฮอดไปเทิงเนาะแล้วเฮาก็สิไปเล่นเครื่องเล่นต่อเนาะอะ เฮาก็ย่างเด้งๆไปเนาะแล้วก็ย่างเนาะ ມາມື້ນີ້ກໍມ່ວນໄດ໋ ເພາະວ່າຫຼານນ້ອຍກໍໄປເຊໂນນຳ. ເຮົາກໍເມື່ອຍແລ້ວເນາະ ວົງວຽນໄດໂນເສົາເນາະ. ບາຍບາຍເດີເນາະ.